ไมค์ ภัทรเดชโพสต์เปิดตัวแฟน อั้มพัชราภาโดนกระแสดราม่าเบาๆ
เรียกว่าเป็นทริปกระทันหันเพื่อนซี้ของนางเอกซุปตาร์อย่างอั้มพัชราภา นอกจากแต่ละคนร่วมทริปจะเปิดโหมดแซ่บพร้อมใจการปล่อยช็อตเด็ดท่ามกลางความสวยงามทางท้องทะเลมัลดีฟส์แต่ล่าสุดทำเอาคอมเมนต์กันรัวๆเมื่อพระเอกหนุ่มอย่างไมค์ ภัทรเดชเปิดโมเมนต์ภาพร่วมเฟรมอั้มพัชราภาพร้อมกับแคปชั่นว่าเปิดตัวแฟนฝากเป็นกำลังใจให้ความรักของเราด้วยนะครับพร้อมกับอีโมจิหน้าทะเล้นงานนี้ก็ทำเอาคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ โดยเฉพาะนางเอกสาวอย่างปุ๊กลุกฝนทิพย์ก็เข้ามาชมพร้อมกับแซวไมค์ว่าน่ารักมาก ขอถ่ายกับพี่แบบนี้บ้างค่ะ คิคิหลายคนก็เข้าแซวไมค์อาทิพ่อบ้านใจกล้าครับ Happy Birthday ครับพี่อ้ำกรี๊ดน้องใหม่พี่อ้ำน่ารักมาก ให้ลินได้พักบ้างนะครับพี่ไมค์เลี้ยงไว้หรอคนนี้เขาแซวกันเล่นครับ พี่น้องกันไม่มีใครโดนอะไรทั้งนั้น อย่าคิดเยอะคิดมากครับ ปอตัวหลอกอตัวจริงเป็นต้น แต่กลับเกิดกระแสดราม่าขึ้นมาเบาๆ เมื่อหลายคนเนี่ยไม่พอใจไมค์ เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆอาทิ ปุ๊กลุกกำหมัดแล้วเล่นอะไรคิดถึงใจผู้หญิงด้วย เล่นแบบนี้ไม่มีผลดีกับใครทั้งนั้น พี่อ้ำเองก็ถูกมองไม่ดี ปุ๊กลุกก็คงต้องไม่ชอบแบบนี้ แนบชิดกันเกิน ใช้คำว่าแฟนกับคนอื่นเก่งมาก แบบออกสื่อ แต่พอจะใช้คำว่าแฟนกับปุ๊กลุกออกสื่อยากมากเลย น้อยใจแทนปุ๊กลุกแล้วนะคะ กับคนอื่นเล่นดีๆ กับแฟนตัวจริง เล่นผ่านโซเชียลน้อยมาก ไปคิดเอาเองนะ ถ้าแมนๆพอ เป็นต้น
แต่ถึงอย่างไรก็รอฟังจากปากทางคู่กันเอาเองนะคะว่ามันเป็นมายังไงกันแน่นั่นเองค่ะ แม้ปุ๊กลุกฝนทิพย์เองเนี่ยก็ยังเข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักอีกด้วยนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็เป็นกำลังใจให้กับทางคู่กันด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตกับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ